ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับแล้ววันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางกันเช่นเคยนะครับผมมาตามเจ้เดือนนะครับ ได้ยินข่าวนะครับจากทาง เอฟ ซี นะครับผมว่าเจ๊เดือนถูกมาทุกงวดนะครับถูกมาจนสร้างร้านก๋วยเตี๋ยวได้นะครับผมเนาะโอ้สุดยอดเลยนะครับถูกทุกงวดเลยนะครับ เอฟ ซี งวดเมื่อกี้ก็แปดสิบก็ได้หลักแสนนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้มาเจอของแท้อีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ไปที่ไหนเจอแต่ของแท้เป็นแหล่งใหม่นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าอ่าชาวบ้านการันตีว่าเข้าทุกงวดเราก็ไม่รอช้าเราก็รีบมานะครับผมโอเคแนวทางของเจ๊เดือนจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
ครับอ้าว
ครับครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเจ้เดือน
ครับเจ๊ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เจ้เดือนเนาะค่ะ รู้ยินฉายามาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ
<chuckles>
เจ้เดือน
ค่ะ
เจ้เดือนฝันแม่นครับ
มื้อนี้มีโอกาสได้มาฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ คือ อั่น ขาย ขายหยังแหน่ค่ะ
ก็ขายก๋วยเตี๋ยว
ปกติ
ขายกาแฟสดค่ะ แล้วก็อาหารตามสั่งค่ะ
โอ้ บัดนี้เห็น
<clears throat>
ขายอิหยังเกาะค่ะ เฮ็ด อั่น
อ๋อ อันนี้คือขนมค่ะ เป็นข้าวเกรียบปลา
โอ้ค่ะ
เป็นปลาเส้นค่ะ จะมีปลาเส้น ปลาแผ่นน่ะค่ะ เป็นของทาง ทางร้านเราเอง เราทำเองน่ะค่ะ
โอ้เถ้าแก่มาเอง
แม่นค่ะ คือเฮ็ดขายแบบส่งตามร้านืค้า
อ ม ค่ะ ๆ
มีลูกค้าโทรสั่งเราก็ส่งจั่งซี้น่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ราคาย่อมเยาค่ะ แพ็กละ ยี่สิบ บาท
อื
ปลาเส้นเป็นปลาแผ่นก็มีค่ะ
มค่ะ
ครับผม
ห้าห่อส่งฟรี
ค่ะสิบห่อขึ้น
สิบสิบสิบห่อ
สิบห่อ
ไปส่งฟรีนะ
สิบห่อ
โอ้ สิบห่อสิบห่อค่ะ
คะสิบห่อขึ้นไปส่งฟรีค่ะ อร่อยมากเลย ทำเองทอดเองค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดห้าห่อนี่จะตกกี่บาทครับเจ๊
ห้าห่อ อ่าถ้าพูดถึงแพ็กละ
ห้าห่อก็ร้อย
ยี่สิบ บาท ห้าห่อก็ ร้อยหนึ่ง
อืม
ค่าส่งก็คือ
ค่าส่งต่างหาก
ค่ะ
ค่าส่งต่างหาก
ค่าค่าส่งค่ะ ค่าส่งน่าจะไม่เกิน ยี่สิบเก้า บาท ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ ไม่น่าจะเกินยี่สิบเก้าบาท
ค่าส่งต่างหากค่ะ
ค่ะ
แต่แต่ถ้าสิบห่อนี่ก็คือเจ๊ส่งให้
ค่ะ เอาค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟรี
สิบ ห่อขึ้นไปส่งฟรีค่ะ
โอเคครับ
รับประกันเลยความเสียหายทุกอย่างเราเคลมให้เลย
ครับผม
โอ้เจ้เดือน
ค่ะ
อั่น ขยันเนาะค่ะ เทิงก๋วยเตี๋ยว เทิงเการ้านกาแฟ
<chuckles>
เทิงเฮ็ดขนม
ค่ะ
เขาเอิ้นปลากรอบบ่ค่ะ
ค่ะเป็นข้าวเกรียบปลาเส้นค่ะ
เป็นเจ้าของโรงงานเองเลยตั่วหนิ
จ้ะ ลอง ลอง ลองเฮ็ดเองเบิ่งค่ะว่าจะเป็นจั่งใด
ป๊าดแซ่บอีหลี
ก็ผลตอบรับออกมาดีอยู่ค่ะ
โอ้แซ่บครับยิ้ม
แซ่บแซ่บ
ค่ะ
ยิ้มกินแล้วแซ่บ
ค่ะทีมงานกินแล้ว
ครับ
<laughs> ค่ะ
ทีมงานกินแล้วแซ่บ
ผลตอบรับออกมาก็โอเคอยู่ค่ะ ลูกค้าก็
ครับ
ค่ะ
นั่นอยู่ <chuckles>
ค่ะ
แต่ว่ารู้ยินข่าวเพิ่น
แซ่บดีอร่อยดีค่ะ
เพิ่นส่าเพิ่นลือกันว่า อั่นถูกเลขจนได้เฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวพู้น
ค่ะ
ถูกซุงวดเลยบ่ค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ก็ถูกมาเรื่อยเรื่อยน่ะค่ะ ถูกมาเรื่อยเรื่อยตั้งแต่
ป๊าด
ตั้งแต่ปลาย กลางปีที่แล้วค่ะ แต่กลางปีที่แล้วก็มาเรื่อยเรื่อย
คนดวงเฮงตัวนี้ ค่ะ
มาเรื่อยเรื่อย
ค่ะ
บ่พลาดจักงวดติ
<chuckles> บ่ค่ะ <chuckles>
ค่ะ อัน
โอ้แสดงว่าคน
แล้วแต่งวด
คน
งวดน้อย งวดหมานน้อยหมานหลายแต่ละงวดค่ะ
แต่ว่าขออนุญาต เอฟ ซี ก่อนคือว่าทางแอดมินนี่ปิดผ้าปิดจมูกเบิดแล้ว
ค่ะ
เจ้เพิ่นบ่ได้ปิดเพราะว่าเว้าเสียงมันบ่ดังนะก็เลยบ่ได้ปิดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ขออนุญาต เอฟ ซี ก่อน แต่ว่าเห็นทะเบียนรถงามงามเจ้เดือน ได้นำตัวนี้บ่ค่ะงวดที่แล้ว
<chuckles> งวดที่แล้วค่ะ ค่ะ ก็ได้นำเพิ่นนี่ล่ะค่ะ
โอ้ ทะเบียนรถแปดศูนย์แปดเจ็ด
ค่ะ งวดที่แล้ว ค่ะ
งวดว่าหันออก
ฝันเกี่ยว
งวดว่าหันออกบุข้างหน้า
บ่
ค่ะ สามศูนย์แปด ว่าหั้นเดะ ก็ รถก็ฝันเกี่ยวเลขรถค่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้ค่ะ
รับเต็มเต็ม
ฝันเกี่ยวก็คือฝันประมาณว่าอยู่ดีดีก็คือฝันพ้อรถเจ้าของ ปกติก็บ่ค่อยได้ฝันถึงเพิ่นดอกรถคันนี้
โอ
อื้ ม
ค่ะ นานนานก็ได้ฝัน บังเอิญงวดเมื่อกี้นี่ก็
ฝัน ฝันเกี่ยวเลย
แม่นค่ะ
งวดเมื่อกี้แปดศูนย์
ค่ะ
อืม
งวดมื้อนี้ทั้งท้ายแปดเจ็ด
อาค่ะ
แปดศูนย์แปดเนี่ยกลับให้พร้อมแปดศูนย์แปด
ค่ะ <chuckles>
อื
เออค่ะยินข่าวมาโดน
ม ฝัน ฝันว่าจั่งใดเกาะเจ้ ฝันเกี่ยวรถของงวดที่แล้ว
ฝันว่าถอยไปตำร้านเจ้าของนี่ล่ะค่ะ ถอยออกมาจากโรงจอดรถแล้วถอยไปตำร้านค่ะ
โอ้
โอ
<chuckles>
้
ค่ะ ก็เลยได้ซื้อเลขรถเจ้าของไว้ค่ะ
โอ้ค่ะ
เป็นยังบุญอยู่ค่ะ
โอ
ซื้อ้เลขรถ ซื้อเลขบ้านไว้พร้อม
ครับผม
ค่ะบาดนี้ก็สิมี เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะพาพาเพิ่นมาสัมภาษณ์เป็นงวดแรกค่ะก็อยากให้เจ้อั่นโปรดภาย เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่มีโชคนำบ่ค่อยมีโชคก็มีเนาะหาเพิ่นมักเลขนำก็พา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี มาสอบถามเกี่ยวกับตัวเลขนี่ล่ะค่ะของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ
กุมภากุมภา
ค่ะ
สิบเจ็ด มก สิบเจ็ด
กุมภา
กุมภาบ่โอ้
กุมภาบ่ค่ะ
กุมภาครับ
เว้าผิดขออภัยค่ะ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดกุมภา
งวดงวดนี้ออกสิบเจ็ดบ่
สิบเจ็ดกุมภา
<chuckles>
ครับ
อืมกุมภา
อ่ะ
อืม
เดี๋ยว
ค่ะ
จานแรกก็หัวแต่ฮู้อยู่แต่ว่าเลขออกสิบเจ็ด
ขออภัยหลายๆเด้อเอฟซี
โอ้ยเขาก็ลงเขาก็ลงแต่สิบหกสิบหกอยู่
ครับ
เห็นบ่
<chuckles>
ก็เด้ก็เลย
งวดนี้ออกสิบเจ็ดบ่ค่ะ
สิบเจ็ด
ครับสิบ
สิบ
ค่ะ
เจ็ดครับ
เจ็ดเนาะ ค่ะ
ครับผม
ก็หลงแต่สิบหกคือกันลางเทื่อก็ได้เนาะมันมันชิน
สิบเจ็ดกุมภาครับ
ค่ะ แม่นแม่น
ก็เลยงวดนี้ก็มาสอบถามฝาก เอฟ ซี พร้อมค่ะทั้งบ้าน เป็น
ค่ะ
แนวทางเนาะค่ะ ชอบนำเจ้เดือนก็จั่งค่อยตามเจ้เดือนเพิ่นก็ให้ไว้เป็นแนวทางค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขเพิ่นตัวไหนครับ
ตัวเลข อั่นมีอยู่ในใจตอนนี้ก็มีสอง
บ่คัน
มีห้า มีสาม มีเจ็ด
เอาสมุดให้เจ้เพิ่นนะครับ
ค่ะ
อืมฝันบ่ค่ะ
ก็คือประมาณว่าบ่แม่นยังบ่ทันได้ฝันดอกค่ะ
ตัวไหนเนี่ย
แต่ว่าหั้นใจน่ะมัก
ครับ
โอ
ใจมัก้ ค่ะ เคยเคย
บ้านเล
เคยคิดแบบนี้กับเจ้าของว่ามักเลขตัวนี้ค่ะ ก็สิมา
แล้ว
เอาให้เพิ่น
หาง
แล้ว
เขียนโลด
ใดหางหนึ่ง
แสดงว่าหูในหูหูในจิต
เจ้เขียนให้แหน่
แม่น หรือสิว่าจั่งซั้นก็บ่ค่ะ บ่จัก
เพราะว่า
เพิ่นมีเซนส์
เจ้เดือนนี่เพิ่นเป็นคนดวงเฮงนะครับเนาะ
อืม
อืม
หรือว่ามีโชคมีลาภดู๋กว่าหมู่ก็ว่าได้
โอ
แสดงว่าเพิ่น้เฮ็ดบุญมาหลายอืม
ครับ ครับก็ อาจสิเป็นจั่งซั้นครับ
ถูกตลอดเลย
ครับผม มายามใดกลายไปยามใดก็เห็นแต่ฉลองแตกครึมครึมอยู่ครับ
มาโอ
อืม
ครับ
ค่ะ
้
อืม
เอาอยู่บ้านใกล้พี่ยิ้มป่ะครับ
ครับใกล้ครับเฮือนห่างกันประมาณสามสิบเมตรนี่แหละครับ
อื
อ๋อ
ครับผม
มบ้านใกล้พี่ยิ้มเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ล่ะค่ะ มีสอง
ครับ
มีสามมีห้ามีเจ็ด
อันนี้เป็นหลักไว้บ่ค่ะหรือจั่งใด
อันนี้คือเป็น เป็นเลข เป็นเลขที่เจ้าของมัก มักอยู่ในใจอยู่แล้วค่ะ
โอ
เราจับใส่เอา
้
เจ๊
ครับ
ห้าเจ็ด สองห้า ค่ะ
โอ้ลอง
โอ้
สามเจ็ด
ลองจับ
เจ๊
ลอง
จั่งซี้
จับให้หน่อยได้ไหมครับ
ลองลอง
จับให้เบิ่งแหน่ค่ะ
ลองลองจับให้คู่เบิ่งนะครับ
ค่ะจับจับเป็นคู่เลยบ่ค่ะ
ลองจับคู่ให้นะครับ ครับ
จับคู่เลยครับ
อ๋อ เอาเอาเป็นแบบว่าจับเป็นคู่เป็นโตเนาะ
สิขอหลอดนำแหน่
แม่นครับผม
ครับผม
ค่ะ โอ้ ได้รางวัลนั่นของรัฐบาลนี่ก็จะบ่แน่นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ลองเบิ่งค่ะ เอฟ ซี
ถ้ามีบุญร่วมอ่าร่วมกันเนาะครับเนาะอันนี้เจ้เดือนเพิ่นสิแบ่งปันให้ครับ
ค่ะ
ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี
ครับฝากตอนพี่น้อง
แม่นค่ะ
เอฟ ซี
งวดประจำสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม
ค่ะ
ให้เพิ่นจับคู่ให้เพราะว่าย้านเราจับบ่เป็น
มาแล้วพี่น้อง
ครับ
อืมเออคืออยู่ค่ะ
อ่าจับคู่แล้วครับเด้อ
ลอง
บาดนี้
โอ้บันนี้
เบิ่งค่ะลอง
บาดนี้ครับ
งามครับ
เบิ่งค่ะ
อ่าเบิ่งใน เอฟ ซี เดี๋ยวนะครับเด้อ
ค่ะ
เลขงามครับบันนี้
ลองเบิ่งนะคะ เพื่อโชคเพื่อหมานนำกันค่ะ
อืม อ่า
ค่ะ
จับจับนิ่งๆเลยค่ะเอาเอายกขึ้น
ครับผมจับ
ตัวเลข
จักหน่อยเออ
ค่ะ
ตัวเลขเพิ่นก็มีสามเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสองและก็สามห้า
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้
เลขบ่หลายตัวพี่น้อง
เลขบ่หลายโตค่ะ
ครับผม เป็นเลขสี่คู่
แม่นครับ
ค่ะ
ครับครับนี่เด้อครับ
แต่คันเราก็ซื้อตัวกลับไว้นำ ไอ้ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีตัวกลับเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
เราก็เราก็เน้นไว้กลับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ฝากตอนพี่น้อง
ห่าเทื่อ
อัน
เอฟซี
เพิ่นโชคดี
ครับตัวในใจนี่มักกว่าหมู่นี่คือตัวใดเก้มักมักนิดๆกว่าหมู่
ในใจมักบ่ค่ะ
ครับวงเลยครับ
สิเฮ็ดดอกจันไว้นะคะ
วงเลยครับเจ๊
ครับวงเลยครับ
ในใจวงเลย
วง
วงกลมอ้อม
บ่ค่ะ
วงกลมแม่น
เลยครับ
วงเลย
โอ้
ค่ะ
อ้าวครับ
เนี่ยค่ะ ในใจค่ะมัก
อืม
ค่ะ
นี่
ส
นี่คือเลข
แหละครับ
ามเจ็ดค่ะ
มัก
เด่น
โอ้กับสามห้า
เอาไปเอามาเก้เดือนก็ใจอ่อนคือเก่าที่แรกสิว่าสิบ่จับคู่ให้นี่ครับว่าให้
<laughs>
ว่า
ไป เอฟ ซี ไปเบิ่งก่อนซั่นว่า
โอ
ค่ะ
ค้รับเอาไปเอามาใจอ่อน
ฝากตอนพี่น้องครับ
ค่ะ
เอฟซี
เออ
แมน
ครับ
ค่ะ
สามเจ็ดกับสามห้าโตเจเดือนมักคักๆเนาะ
แม่นค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะคือเลข
ค่ะ
เอา
มักอยู่แล้ว มักเลข งวดนี้มักติดสามติดห้าติดเจ็ดนี่บ่
โอ
บ่ถิ้ม้แน่เลยล่ะค่ะงวดนี้
สามเจ็ด
ผู้ใดซื้อสามเจ็ดหานี่ถือสามตัวนี่
<laughs>
เจ็ดห้า
เจ็ดป่ะนะ
ค่ะ
โอ
ฝากตอนพี่น้องเอฟซีครับเลขงามครับ
้งวดงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์แปดเต็มๆเลยบ่ครับนั่น
แม่นค่ะ
เด้อครับ เอฟ ซี โอ้ได้เป็นแสน
อื
<laughs>
ม
ครับเพราะว่าอันเขาเจ้าแบกไอ้อันแนวไก่ใบลอตเตอรี่แม่มา
ครับ
ครับสิซื้อนำก้นบ่มีครับเพิ่นเอาเบิด
ค่ะ ค่ะ
ครับบ่มีว่าซั่นว่าเพิ่นเหมาแล้ว
โอ้ได้เป็นแสน บ
ต้นแบกมาเลย
ครั
าด
ปะ
บครับแบกมาเลย
<laughs>
เจ้เมาเอาหมดจนได้เงินแสนเนาะ
อ้าเหมาคักนะเจ๊
ครับ เพราะว่าถามหาเลข ศูนย์แปด บ่มีครับเพราะว่า
อ่า
มีแต่เลขมักนะคะงวดนี้บ่ทันฝันต้องรอเพิ่นฝันเกี่ยวจั่งค่อยมาย้ำอีก ค่ะ เพิ่นวงกลมไว้คือสามเจ็ดกับสามห้าคือตัวมักเด้อค่ะ เลขทั้งหมดสิเป็นสามเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสองสามห้านะคะก็ถือว่า
ส่วนมากวันอาทิตย์ก็สิหยุดอยู่เนาะวันอาทิตย์ก็สิ มาอาทิตย์นะ
หยุดส่วนหลายที่ว่างวันอาทิตย์ล่ะ
บ่หลายคู่เนาะค่ะ
วันเสาร์
เพิ่นก็
เลิกงานยามมื้อแลงนี่ก็มา
มักเป็นพิเศษก็มีแค่สองคู่นะ
มายามมื้อค่ำ
ไอ
คะจังคอย
อาทิตย์
ซี่ถามหาหลายก็
ติดตามกันอีกรอบนะคะ
อาจจะมาก่อนหวยออกอาจจะมาเทื่อนึงกันนะ
ค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางทุกตัวเลขก็มีความเสี่ยง
ครับเป็นวันอาทิตย์นะเนาะ
เอฟ ซี กับพิจารณาถ้าชอบนำเจ้เดือน คนหวยนะคะเพิ่นถือตลอดนะคะงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้นำทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
เอฟ ซี งวดนี้ก็บ่น่าสิพลาดเนาะความมั่นใจเพิ่นก็มั่นใจนะคะ
เป็นกาแฟสด
กาแฟสดค่ะ
เอฟ ซีทางบ้านถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เอาแต่แก้ว
Subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้เดือนนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับงวดที่แล้วถูกเป็นแสนนะครับ เอฟ ซี อ่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เอฟ ซี ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมโอเคครับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปทำกันที่ไหนเดี๋ยวเรามาติดตามช่องโอปอพารวยกันครับผมเราก็จะสรรหาแนวทางดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ